ครับแล้วก็ สกุลฤทธิเดชานะครับออกปัจจัยนะครับ ถ้าทำรถเข็นคันใหม่ รถคันนี้นะครับ จะไว้ใช้ตอนงานเทศกาลนะครับ ไว้แห่เทียนบ้างนะครับแล้วก็ตอนออกพรรษาบ้างนะครับ จะ ไม่ ให้เอาไปใช้เข็นอย่างอื่นนะครับนะฮะ เสร็จแล้วก็คงจะต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบางท่านมาเอาไปเข็นโต๊ะเข็นเก้าอี้บ้างอะไรบ้างนะครับ นะฮะ สีเอ่ยวงล้อเอ่ยยางเอ่ยอาจจะแตกได้ นะครับก็คงจะต้องเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับ
มาแล้ว ตามสัญญา
นะครับค่อยๆค่อยๆเดินเข้านะครับนะฮะ ระวังด้วยนะครับประคองให้ดีปิโต นะครับ เพราะว่ามีอาหารทั้งน้ำทั้งแกงทั้งของหวานนะครับถ้าหลุดมือลงไปนะครับ ก็จะเสียของนะครับถือให้แน่นหน่อยนะฮะ เพราะว่าประชาชนเยอะนะครับ ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบร้อน นะครับ ส่วนพุ่มหลอดไฟเทียนนะครับอย่าพึ่งนะครับเอาไว้ถวายในโบสถ์นะครับพร้อมกันเอาเฉพาะอาหารคาวหวานก่อนนะครับ หรือว่าน้ำนะฮะ พุ่มไว้ที่หลังครับ พุ่มไว้ที่หลัง ท่านที่อยู่นะครับทางท้ายๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้สัญญาณด้วยนะครับ นะฮะ ว่าเรียบร้อยแล้วคุณสมศักดิ์ นะครับ
เรียบร้อยแล้วขออาราธนาพระคุณเจ้าถวายข้าวพระพุทธรูปครับ
ขอนิมนต์ครับ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมะการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสุปะเทสนะสัตตานังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมิ เตสังมังคลายาจามิ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะตวายนะมะตายนะมันตนายนะวิภูสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายะสัจฉิยายะปนายวิหิงสุปรัตยาปัมมจริยานุปหายะ อิติปุรานันจเวทนังปฏิสังฆามิตวันจเวทนานัง เทสามิ ยาตราจะเม ภวิสสติ อนวัชชาจะ ภาสุวิหาโร อาติ
ขออนุโมทนาขอบคุณคุณพิภพ คุณหทัยพัฒน์เรียงวิวัฒน์นะครับนางสาว พิมพัตราเด็กหญิงส สิพัฒน์เรียงวิวัฒน์นะร้านสี นะร้าน จำหน่ายนะครับสีอยู่ตรงเนี้ยตรงหน้าแขวงการทาง เป็นเจ้าภาพปูกระเบื้องนะครับสิบตารางเมตร สี่พันห้าร้อย บาท คุณสมชายโกนะครับสุวรรณนามัยคุณสุภาไข่หุนนะครับปูกระเบื้อง หนึ่งพัน บาทขออนุโมทนา ครับก็ในช่วงที่พระคุณเจ้าฉันภัตตาหาร นะครับก็เรียนให้ทราบนะครับว่า หลังจากที่พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับ ลูกศิษย์ก็ถ่ายไว้ฉันตอนกลางวันนะท่านไปรับปิ่นโตเสร็จนะรับปิ่นโตเสร็จแล้วนะครับพุ่มนะเดี๋ยวจะกล่าวคำนำถวายผ้าอาบน้ำฝนหรือว่าพุ่มนะครับเมื่อถวายเสร็จเรียบร้อยนะครับยอดพุ่มทั้งหมดแต่ละองค์ท่านเก็บไปได้เลยเหลือเฉพาะพุ่มเอาวางไว้ที่หน้านะครับ ด้านหน้าของพระคุณเจ้าแต่ละลูกแต่ละลูกนะครับแล้วก็กรวดน้ำรับพรลูกศิษย์อย่าเพิ่งเก็บไป นะครับให้กรวดน้ำรับพรอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพระลูกไหนที่ไม่มีลูกศิษย์นะครับก็ไม่ต้ององค์อื่นลูกศิษย์องค์อื่นก็ไม่ต้องมาเก็บของท่านไปวางไว้เฉยๆเดี๋ยวก็มาเก็บเองนะครับไม่ต้องไม่ต้องเก็บไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ มันจะเคลื่อนย้ายมันจะหายเดี๋ยว น่าจะไม่สบายใจ นะครับก็ของลูกหนึ่งแต่ละลูกก็ เดี๋ยวจะมีลูกศิษย์มีญาติคอยช่วยเก็บให้หลังจากที่พระคุณเจ้าลงจากอาสนะสงฆ์เสร็จเรียบร้อยนะเพราะว่าท่านจะต้องลงอุโบสถเพื่อไปรอญาติโยมที่จะแห่เทียนกับโคมไฟ นะครับไปถวายในอุโบสถนะครับไปถวายในอุโบสถตอนนี้กองยาวมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ ให้ให้ทานข้าวทานอะไรให้เรียบร้อยก็ จะได้แห่เทียนแห่โคมไฟหลอดไฟอะไรต่างๆที่ท่านเตรียมมานะครับไป ถวายนะครับแล้วก็ส่วน ผ้าพุ่มผ้าอาบน้ำฝน นะครับลูกศิษย์หรือญาติแต่ละลูกก็ค่อยรับไปเอาไปเก็บในกุฏินะเอาไปเก็บในกุฏิ นะครับเพราะว่า เคยมีปรากฏนะครับก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรกันก็บางทีมันก็เยอะก็เยอะสี่สิบกว่าลูกนะสี่สิบกว่าลูกก็ กลัวลูกนี้จะได้น้อยนะก็เอื้อมไปหยิบของลูกนั้นไปด้วยนะครับจะได้ได้เยอะอีกสักนิดหนึ่ง นะนั้นอย่านะครับขอความกรุณาอย่าได้ทำ โอเค เดี๋ยว